สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่หน้าโครงการก่อสร้างของผมเนาะที่กาญจนบุรีเหมือนเคยครับวันนี้ก็เดินทางกลับมาจากนนทบุรีเมื่อสักครู่นี้เองนะ เดี๋ยวจะพาไปชมหน้างานเช่นเคย นี่ครับหน้างานโดยรวมของเรานะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ช่างก็ดำเนินการจับเซี๊ยมต่อนะครับ ก็ มาประมาณ1 สัปดาห์แล้วบ้านหลังนี้เหลี่ยมเยอะ <laughs> นี่อันนี้คือตัวสดๆเลย คมกริบ ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่งวันนี้ หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ ปูนยังอุ่นๆอยู่เลยนะ นี่ครับเดี๋ยวเขาก็เตรียมจะจับเสาต้นนี้ ต่อ ตรงนี้ก็ เช็คระดับไว้นะครับแล้วก็ขึงเอ็นไว้ นี่ครับ บริเวณตัวนี้จะเป็นบริเวณเหลี่ยมเสา หรือที่ช่างจะ จับปูนออกมาให้ได้เหลี่ยม ก็จะเป็นตามแนวเอ็นที่ขึงเนี่ยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูงานชั้น2ก่อนดีกว่าครับทุกคน ระหว่างขึ้นไปก็ นี่นะตรงช่องบันได ช่องนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าจะ เดี๋ยวน่าจะมีรูป อะไรสักอย่างหรือไม่ก็ต้นไม้วางตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมีหลอด LED เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความสว่างให้บริเวณนี้นะครับ นี่ก็ช่องหน้าต่าง อันนี้จับไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อซืนแล้วมั้ง ตัวนี้คานนี้ก็น่าจะ สดๆเลยนะปูนยังไม่แห้งเลย โอเคเดี๋ยวมาดูข้างบนกัน เสานี้ เรียบร้อยดีครับ คมกริบ ประตู เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวออกไปชมด้านนอกก่อน อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เสร็จหลายวันแล้วนะตั้งแต่ที่ผมเคยถ่ายคราวที่แล้วนะครับ เวียนเสาลงมานี้ ด้านหน้าก็เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับคมกริบ นี่ก็ เรียบร้อยแล้วประตูเรียบร้อย เสาด้านหลังก็เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ หน้าต่าง อ๋อจะเหลือหน้าต่างห้องน้ำ เจ้าหน้าต่างห้องน้ำนี้เดี๋ยวผมกำลังเคลียร์เรื่องระยะความสูงอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ยังเฉลี่ยในเรื่องของกระเบื้องยังเลือกกระเบื้องไม่ได้ว่างั้นเถอะ จะให้เดี๋ยวให้เป็นจุดสุดท้ายเลย ห้องนี้เรียบร้อยเสานี้ หน้าต่าง เรียบร้อยครับ ก็ระยะนี้ก็จะอยู่ประมาณ10 เซนนะครับทุกคน ระยะนี้จะอยู่ประมาณ10 เซนนะเป็นมาตรฐานนะครับ เสานี้เรียบร้อย ประตูนี้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างข้างหลัง ก็เสาหลังเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ตัวด้านบนนู้น ด้านบนตัวที่เป็นรางน้ำก็เรียบร้อยแล้ว ยาวไปจนสุดนู่นเลยครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ประตูห้องนี้ เรียบร้อยแล้ว ประตูห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตืด เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ประตูนี้เรียบร้อยแล้ว คมกริบฮะทุกคน น่าจะเหลือตัวนี้ตัวนี้ยัง ชุดกำแพงระเบียงตัวนี้ยัง แล้วก็เป็นพวกครีบข้างตัวนี้ก็ยัง เพราะเดี๋ยวจะต้อง ทำครีบตัวล่างด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับชั้นบน ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างนะครับห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วหน้าต่าง2บานนี้ หน้าต่างบานใหญ่นะครับ เดี๋ยวเหลือประตู แล้วก็ ห้องนอนสอง ห้องนอนสองก็หน้าต่างนู้นเสร็จแล้วบริเวณกำแพงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้ที่เว้นไว้เดี๋ยวผมมองว่าพื้นที่ตัวเนี้ย ปกติแล้ว ตามในแบบมันจะเป็นกำแพงเราจะก่อเบิ้ลเนาะแต่ทีนี้ ผมมองว่า ห้องข้างๆกันเนี่ยเขาเป็นห้องไฟนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ ห้องนี้คือสมมุติว่าถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ย ก็คือสมมุติว่าถ้าบริเวณห้องด้านข้างเป็นห้องน้ำเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความชื้นออกมาเนาะ ก็สมควรที่จะก่อเบิ้ลแต่ว่าตรงนี้เป็นห้องไฟฟ้า เมื่อเป็นห้องไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย เราก็ เลยเดี๋ยวให้เขาฉาบนี่เลย ฉาบที่อิฐตัวนี้เลยเนาะแล้วเสร็จแล้ว อาจจะมีการบิ้วผนังด้านนี้ออกมา เป็นชั้นวางของเป็นอะไรประมาณนี้ครับเราจะได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้มากที่สุดนะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกับตรงบันไดนะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะเป็นช่อง อาจจะมีชั้นวางของหรือไม่ก็ติดรูปอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะเหลือในส่วนของห้องครัวนะครับแล้วก็ บริเวณนี้ บริเวณผนัง ท้องพื้นด้านบน ตรงนี้ เดี๋ยวคานตัวนี้ก็จะต้องจับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นคานเปลือยนะครับตรงนี้จะโชว์ระบบ ท่อไฟท่ออะไรต่างๆ เดี๋ยวพามาชมช่างเขาทำงานกันเลย นี่ครับ หน้างานสดๆนะ เขาก็จะแปะปูนไปก่อน เราใช้ปูนกาวลงก่อนใช่ไหมครับจารย์นุ้ย เสร็จแล้วก็ค่อยใช้ปูน ฉาบธรรมดาเนาะ เพื่อ อะไรเพื่อไม่ให้มันร่อนนะครับ การใช้ปูนกาวก่อนเพื่อไม่ให้มันร่อนเนาะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จทั้ง4มุมแล้วเสาต้นนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เฮ้ย3มุมสิ1 2 3 3มุม นี่ทุกคน อันนี้ก็เพิ่งเสร็จเมื่อเช้านะครับช่างจับรอบนอกมานะ เพิ่งเสร็จเมื่อตอนบ่าย ยังอุ่นๆอยู่เลยไม่อุ่นดีเย็นๆ <laughs> ก็ลูกพี่บอกผมว่าตอนเช้า
เสร็จอันนู้นแล้วก็มา
เสร็จแล้วก็ต่อนี่
ยาว
ครับ
ส่งมาเช้า
อันนี้ช่างเขาลงปูนไว้ก่อนยังไม่ได้
ปีนอยู่เนี่ย
ปาดเหลี่ยมเนาะใช่ไหมครับ นี่ลงปูนก่อนเนาะ อ๋อฝั่งนี้ จับแล้ว นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานในวันนี้ อันนี้นี่ถ้าเราสมมติว่าเราขึ้นปูนฝั่งนี้ไว้แล้วเนี่ยเราต้องทำให้จบเลยไหมครับอาจารย์นุ้ย ไม่งั้นไม่ได้เนาะ ก็คือต้องทำเหลี่ยมนี้ให้จบ ไปเป็นทีละอันไปเนาะใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ